ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบคลิปการเล่นเกม Soccer Manager 2023 อีกเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปเมื่อสักครู่ที่ผมลงไปในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่าผลงานนะครับ เข้าสู่ท้ายฤดูกาลแล้วจบเรียบร้อยนะครับ ดูซิว่าผมจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ ก่อนจะคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางหลักเหมือนเดิมครับ ทั้งเพจ Facebook เกมนะ ที่เขาจะสตรีมเกม Soccer Manager เป็นหลักนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ CKJS Channel นะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ก็จบฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูผลงานของทีมผมกันนะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ก่อนอื่นฮะ ไปดูที่ลีกก่อนเลยนะครับ จบอันดับที่เท่าไหร่ทีมผม เรียบร้อยครับ <laughs> ก็จบอันดับที่ 3 นะครับ ต้องไปเพย์ออฟนะฮะ อันดับ 1 นี่เป็นเบอร์ตันอัลเบียนนะ อันดับ 2 เป็นวีแกนแอตแลนติกนะครับ อันดับ 3 เป็นสโมสรเรา 4 ปอร์ตสมัธ 5 เบอร์มิงแฮม 6 โบตันนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยทีมผมมันฟอร์มแผ่วอย่างน่าใจหาย นี่ผมไม่แน่ใจว่า มันโดยส่วนตัวผมว่ามันแผนพอปรับหลายอย่างแล้วมันไม่ค่อยกระเตื้องนะครับ บวกกับผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันเล่นยากขึ้นหรือเปล่า บวกกับดิวิชั่นสูงๆขึ้นนะฮะ แรกๆอาจจะดีหลังๆนี่ แผนที่เราเคยใช้ได้กับดิวิชั่นที่เราเคยคุมมาก่อนอ่ะพอมาขึ้นดิวิชั่นที่สูงขึ้นอ่ะ อาจจะมีปัญหาในการเข้าทำนะหรือว่าเล่นไปสักพักเนี่ยอาจจะโดนจับทางได้ อันนี้เฉพาะในเซฟผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นอาจจะเล่นง่ายกว่านี้ หรือบางคนอาจจะเล่นยากกว่านี้ก็มีนะครับ อันนี้แล้วแต่เนาะ จบอันดับที่ 3 ใช่ไหมครับจากนั้นผมได้เพย์ออฟกับทางด้านโบตันนะครับ นี่นะครับ ก็แพ้โบตันไปนะครับ ทั้ง 2 นัดเลยนะ นัดแรกนี่ผมแพ้ไปเกมเยือนนี่แพ้ไป 0-3 นะครับ พอมาเล่นในบ้านก็เสมอ 0-0 นะ ก็ทำให้ไล่ไม่ทันนะครับ ก็แพ้ไป แล้วก็รวม 2 นัดนี่ 3-0 นะครับ นี่ฮะ แพ้ไป 3-0 นะครับ แล้วพอมาเล่นเพย์ออฟ นัดสุดท้ายในบ้านนี่มันก็เลยแบบหมดหวังไปเลยนะ เสมอ 0-0 แต่ก็ไม่ทันนะฮะ แล้วก็เป็นเบอร์มิงแฮมนะครับ ที่ขึ้นชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพนะครับ ชนะโบตันไปได้นะครับ ในรอบชิง เบอร์มิงแฮมนี่เขาจบอันดับที่ 5 นะครับ 3 ทีมที่เลื่อนชั้นสู่ทางด้านแชมเปี้ยนชิพนะฮะ จะมีเบอร์ตันอัลเบียน วีแกน และก็เบอร์มิงแฮมนะครับ ส่วนทีมที่ตกชั้นนะครับ จากเดอะแชมเปี้ยนชิพลงมาสู่ลีกวันนะฮะ ก็จะเป็นทางด้านอิปสวิชทาวน์ เชฟฟิลด์เวนเดย์ แล้วก็ โรเชอร์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่นะบรรดา 3 ทีมนะครับ แล้วก็ อยู่ลีกวันต่ออีก 1 ฤดูกาลนะ ไม่สามารถพาทีมเลื่อนชั้น 3 ปีติดได้นะ โอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เลยแหละนะฮะ เพื่อที่จะหา นักเตะชุดใหม่เข้ามาเสริมนะครับ นี่นะฮะ ประกาศขายเต็มๆเลยนะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหน้านี้เลย ตัวยืมก็ยังมีอยู่กับบางคนนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูรายการอื่นสักแป๊บนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะทีมที่ได้แชมป์ก็เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีที่2แมนเชสเตอร์ที่3ลิเวอร์พูลที่4อาร์เซนอลที่5เวสต์แฮมที่6นะครับ นี่นะครับ ตกชั้นเป็นเบนฟอร์ดนะครับเชฟยูแล้วก็เบิร์นสลีย์นะครับ แชมป์ฟุตบอลถ้วยนะครับในประเทศนะฮะก็จะเป็นทางด้าน FA ครับนี่เป็นแมนยูนะครับ ชนะวูไป 3-0 ลีกครับครับ แมนซิตี้ชนะเชลซีไป 4-0 นะครับ คอมมูนิตี้ชิลด์ไปสเปอร์นะครับ ส่วนฟุตบอลรายการยุโรปนี่ก็ยังลุ้นนัดชิงกันอยู่นะครับ บาร์ซ่าเจอลิเวอร์พูลนะฮะ ยูโรป้าลีกนะครับ ใกล้ถึงนัดชิงแล้วนะครับ ก็จะเป็นสเปอร์พบกับทางด้านบาเยิร์นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ประกาศขายนักเตะที่ผมเคยซื้อมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะฮะหรือว่าต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะพอมันครบสัญญา1ปีหรือว่าเกิน1ปีเนี่ยเราถึงสามารถขายนักเตะได้นะครับ ก็ประกาศขายไปเกือบ10คนเลยนะอันนี้ก็ประกาศขายเข้าตัว1ล้านนะได้สูงสุดนี่ก็ประมาณ 680,000 นะผมจะไม่ต่อเลยนะครับขายไปเลยเพราะเดี๋ยว ถ้าไปต่อเดี๋ยวเขาจะยกเลิกการซื้อเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเสียเวลา นี่ครับใครให้เยอะสุดตั้งแต่แรกก็ให้อันนั้นนะครับ 805,000 อิสวิตทาวนะครับ โอเค2ตัวนี้เรียบร้อยครับ ส่วนตอนนี้ที่ทองผมเหลือน้อยนะจาก 2,000 เหลือ 600เนี่ยผมเอา เงินเขียวไปสร้างสเตเดียมนะแล้วก็ใช้ทองในการอัพ ให้มันเสร็จเลยนะครับก็ตอนนี้จุอยู่ 22,000 นะครับมีผู้ชมสูงสุดตอนนั้นนี่ประมาณ 16,000 นะแล้วก็ทำให้รายได้นะครับต่อสัปดาห์เนี่ยมันมากกว่ารายจ่ายนะโดยเฉพาะนัดที่เล่นในบ้านแล้วก็ชนะแล้วก็เกมเยือนนะครับที่ชนะก็ได้รายได้เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูรายได้สักนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มสนามปุ๊บเพิ่มฐานแฟนบอลค่อยคนเข้านะครับ 340,000 นะรายจ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดแข่งขันปกติก็ถ้าชนะในบ้านก็ประมาณสัก 7-8 แสนนะครับก็ถือว่ากำไรต่อสัปดาห์จะเยอะขึ้นนะครับ แผนตอนนี้ผมก็ยังปรับไปอยู่นะยังไม่ได้นิ่งนะครับนี่คิดว่าฤดูกาลหน้าจะใช้แผนแบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะยังไม่ทำคลิปให้นะเดี๋ยวขอทำคลิปนี้จบแล้วก็จะเล่นไปเรื่อยทดลองแผนไปเรื่อยเดี๋ยวไงก็จะไปแจ้งให้ทราบว่าฤดูกาลหน้าผลงานผมจะเป็นยังไงบ้างนะกับลีกวันฤดูกาลที่2นะครับ เนี่ยลิเวอร์พูลชนะบาร์ซ่าไปนะครับแชมเปี้ยนลีก ขายนักเตะไปนะ ถ้านักเตะมันเหลือน้อยนะ ตัวเกมก็จะหานักเตะเยาวชนมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ขายต่อเนื่องครับตอนนี้ฮะ ก็มีบางคนที่ผมก็ขายล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ก็ได้สัญญาย้ายไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้2ล้าน พอประกาศขายปุ๊บได้1.5 ล้านสูงสุด แต่หัวใจน้อยนะ จะให้1.4 ล้านนะครับ เดี๋ยวพอขายตัว1.5 ล้านไป หัวใจมันน้อย คือนักเตะไม่ค่อยอยากไปแล้ว นักเตะสุดท้ายก็จะไม่ยอมย้ายนะครับ นี่ก็ขายเหมือนกันครับ พาตัดทีมเลยฮะ แต่หัวใจน้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน 280,000 อ่ะ เพราะมีแค่ทีมเดียวเองนะครับ ไม่มีใครมาแย่งเลย นี่คาวาเวก็ไปนะครับ มี1.8 ล้านครับ เดปอร์ติโวนะครับ มายอก้านะครับ ไปทีมที่2นะได้1.8 ล้านนะครับ เดี๋ยวปีหน้านี่ หานักเตะใหม่เยอะแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวฮะ ปีหน้าอาจจะมีนักเตะฟรีๆดีๆ หรือว่านักเตะที่เข้ากับทีมเรา แล้วก็ผลงานอาจจะดีมากกว่านี้นะครับ บาเยิร์นครับถล่มสเปอร์ไป 4-0 นะครับ ในยูโรป้าลีก คริสมอลลิงครับ นี่ก็ขายเหมือนกันนะ จะไปหรือเปล่าครับ บาร์นสลีย์นะฮะ เพราะว่านักเตะนี่ สัญญาเหลือน้อยนะครับ ผมก็เลยประกาศขายไปเลย แต่ไม่รู้จะไปหรือเปล่านะ เพราะว่าหัวใจนักเตะต่อทีมที่มาขอซื้อนี่จะน้อยนะครับ ต้องลองดูก่อน ก็สมอลลิงไม่ยอมย้ายไปนะครับ มีทีมมาขอซื้อแต่ว่าเราตกลงไปแล้ว แต่ว่าตัวนักเตะไม่อยากย้ายไปทีมบาร์นสลีย์นะครับ ก็เลยยังอยู่กับทีมมาต่อเนาะ นี่ก็มีทีมใหม่เข้ามานะครับ หลายทีมเลยนี่หัวใจเยอะขึ้นนะครับ มีทั้งเบนฟอร์ด เปตันนอตเอ็น วูฟนะครับ ปล่อยไปวูฟดีกว่าเนาะ โอเค กับพรีเมียร์ลีกครับ ทางด้านคริสสมอลลิง ทีมเล็กนี่พี่แกไม่ไปเลยนะ <laughs> นี่ก็อีกคนนึงครับ ดิงวอเตอร์นะครับ ก็จะขายเหมือนกันนะครับ เป็นทางด้านพีเมาส์นะครับ เอาหรือเปล่า เอาอยู่นะครับ 180,000ครับ อายุเยอะแล้ว อีกคนนึงครับ นี่ลบผู้เล่นเก่าๆให้หมดเลยนะ ดูซิว่าเราจะเหลือกี่คนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปซื้อนักเตะใหม่กันนะ ในฤดูกาลหน้านะครับ อาจจะมีตัวฟรี ตัวยืมดีๆให้มาใช้งานต่อนะครับ ก็จบฤดูกาลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมเราเนาะ มูลค่าทีมอยู่ที่ประมาณ 47 ล้านนะครับ ของบอร์ดบริหารนะ อันนี้เพิ่มมูลค่าสโมสรนะครับ ทำสำเร็จกับอัปเกรดสเตเดียมนะครับ นี่ด้านการเงินนะครับ นี่ก็ขายนักเตะไปด้วยนะ ก็เลยมีเงินบวกเข้ามานะครับ ตอนนี้ ได้มา1.2 ล้านนะครับ จบที่ 3 นี่ผลการแข่งขันนะ พรีเมียร์ลีกเป็นแมนยูนะครับแชมเปี้ยนลีกเป็นลิเวอร์พูลยูโรปาลีกเป็นบาเยิร์นนะยูโรเปียนซูเปอร์คัพเป็นแมนซิตี้ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพเป็นแมนซิตี้นะครับ FA คัพแมนยูลีกคัพแมนยูนะครับ ทีมยอดเยี่ยมนะครับ ของเราจะติดเป็นทางด้านผู้รักษาประตูนะครับลินเนอร์แล้วก็แบ็คขวานะครับเคอร์วาแตง เดี๋ยวเริ่มต้นฤดูกาลใหม่พร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ก็มีเงินเขียวอยู่นะ21 ล้านนะครับจากการขายนักเตะนะครับ แล้วก็ ปล่อยนักเตะที่หมดสัญญาแล้วไม่ต่อนะครับก็เป็น free agent หรือไม่ก็ retire ไปนะครับ นี่นะฮะ นี่อย่างโจวานี่นี่ retire เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะผู้เล่นแต่ละคน บางคน retire ไปแต่ก็ไปอยู่กับสโมสรอื่นก็มีนะ ทางบอร์ดบริหารท่านประธานนี่ให้มา1.7 ล้านนะครับ ให้มาเยอะมากเลยนะ ใช้ไม่ถูกเลยครับ เดี๋ยวไปเช็ค นักเตะในทีมซิเหลือกี่คนนะครับ นี่นะฮะหลักๆก็จะเป็นนักเตะที่พอเราขายนักเตะไปเยอะเข้านะครับตัวเกมเขาก็ดึงนักเตะเยาวชนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะก็จะเป็นนักเตะที่ไม่มีหน้ามีตาแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวนักเตะนี่ก็จะย้ายไปนะครับเพราะยังไม่ถึง deadline ที่เขาจะทำการย้ายนะฮะเดี๋ยวก็ได้เงินเยอะขึ้นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะซื้อใครเพิ่มหรือเปล่านะครับซึ่ง นักเตะกลุ่มอื่นผมก็จะขายอยู่นะครับดูซิว่า ถ้าผลงานไม่ดีก็จะขายนะครับเพราะบางคนยังขายไม่ได้นะครับอย่างเช่น โคดิโอเนี่ยเพิ่งย้ายมาตอนตลาดเปิดรอบ2นะยังขายตอนนี้ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดขายได้เนี่ยผมว่า น่าจะกำไรนะ ถ้าผลงานปีนี้ไม่ดีก็อาจจะขายช่วงมกรานะแล้วก็ซื้อกองหน้ามาใหม่นะครับ ก็น่าจะขายได้ประมาณสัก10 ล้าน11 ล้านหรือไม่ก็ต่ำสุดไม่น่าจะเกินไม่น่าต่ำกว่า9 ล้านนะคนนี้ถ้าเกิดขายนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านโลเปสอีกคนนะครับ9 ล้านเลยนะ คนนี้ถ้าผลงานปีนี้ไม่ดีนะก็ว่าจะขายเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังขายไม่ได้นะเพราะเราเพิ่งดึงมานะครับ โอเค คนที่ขายอยู่ก็นี่นะครับอีก3คนนะแล้วก็ตัวยืมเหลืออีก3นะครับ การเงิน บวกอยู่3 ล้านนะครับเพราะว่ารายจ่ายของเราจะเป็น ค่าเหนื่อยยังเยอะอยู่นะครับ รายได้ประมาณ14 ล้านนะฮะ นะปัจจุบันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวขอไปส่องทางด้านนักเตะฟรีสักหน่อยนะปีนี้นะครับฤดูกาลนี้มีใครบ้างนะครับ ฟรีอย่างเดียวเลยนะฮะตอนนี้ ดูซิจะมีใครฤดูกาลนี้ครับ สูงสุดนะครับเป็น 86 นะครับวาลาเดสนะครับ ต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่ามูลค่าทีมเรายังน้อยไปนะครับ 86 เนาะแต่ถ้าเกิดเราติ๊กตรงนี้เป็น yes นะครับ มันก็จะหานักเตะ free agent ที่สนใจมาทีมเราอัตโนมัติเลยนะครับ ลองดูซิว่าเรตติ้งนะครับ นักเตะที่สนใจมาทีมเราเยอะสุดเท่าไหร่นะครับ 79 นะครับ เพราะว่า นักเตะบางคนเราก็ขายไปนะทำให้มูลค่าทีมเราลดลงมานะครับ นี่เป็นตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ค่าตัว 8 ล้าน เอามาก็จะเสีย 2 ล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันแพงไปค่าเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้แล้วก็ไปดึงนักเตะที่มัน อายุมากกว่านี้ก็ได้ หรือว่าไปจำกัดค่าตัวนักเตะในการ search หาก็ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่บุสโตรู้สึกคุ้นๆน่าจะเป็นกองหน้าเก่าของแมนซิตี้หรือเปล่าคนนี้ น่าจะใช่นะใช่จริงๆด้วยครับ ผมต้องดูว่าผมจะเสริมใครบ้างนะครับ นี่ของนิวคาสเซิลนะครับ ลองสตาร์ฟ ผลงานดีนะ ดูครับเรตติ้งนี่ใช้ได้เลยนะ ที่ผ่านมาแต่ต้องดูว่าเคมีเหมาะกับทีมเราหรือเปล่านะครับ นี่นิวคาสเซิลนะ ลง ฤดูกาล น่าจะเป็นนักเตะที่เคยถูกไปลีกทูด้วยนะครับ หมดสัญญากับนิวคาสเซิลด้วย นี่หลายคนเลยนะครับ เดี๋ยวมาส่องมาดูกันนะว่าผมจะเอาใครบ้างนะครับ เฮ้ยมาติเนลลี่เหรอ ราฟาเอล มาติเนลลี่ นี่ใช่มาติเนลลี่อาร์เซนอลณปัจจุบันป่ะเนี่ย <laughs> พี่น้องกันหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห เอาละเราเจอเพชรเม็ดงามแล้ว 17 ปี 60 นะครับ ถือว่ายังไม่เยอะนะ ผมเจอบางคนนี่ โอ้โห 17 18 ปีนี่ค่าพลัง 67 เลยนะครับ แต่ว่าค่าที่ในการเซ็นมันก็เยอะไปด้วยนี่ขนาดแค่ 60 นะครับ ค่าพลังนี่ก็ค่าที่ในการเซ็นนี่ก็ 5 ล้านนะ รวมทั้งค่าที่ในการเซ็นฟรี3 ล้าน แล้วก็ให้เอเย่นอีก 2 ล้านนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อย 19,000 นะครับ พลังแฝงน่าจะสูงนะ แต่คงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองสเกลเป็น ค่าตัวดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นอายุก่อนเนาะ ให้มันสูงขึ้นมาหน่อย อ่ะ เกิน 23 ปีขึ้นไปนะครับ จะได้ไม่ไปเจอเด็กที่เกิดมาใหม่นะ นี่นะครับ มูลค่าต่ำสุดก็ 7 ล้านนะครับ ในลิสต์นี้นะฮะ แต่ละคนนะครับ มีใครบ้าง เดี๋ยวลองไป scout ค่าตัวลงมาหน่อยครับ รู้สึกจะแรงไปนะแต่ละคน เอาประมาณสัก ไม่เกิน3ล้านนะฮะ23-35 ปี นี่เราก็จะเจอนักเตะอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ค่าตัวก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ ค่าตัวไม่เกิน3ล้านนะฮะ2ล้าน5ถึง3ล้านนะครับ ถ้าเรียงตามเรตติ้งก็สูงสุดจะเป็น75นะครับ นี่ แต่ละคนนะ ค่าเซ็นค่าธรรมเนียมก็จะถูกลงนะครับ ยังมีนักเตะเกาหลีนะครับ ญี่ปุ่นยังไม่เข็ดนะ จะมาเอาเกาหลีคนหรือเปล่า <laughs> น่าจะอยู่ เบลเยียมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าผมจะเสริมใครมาบ้างนะครับ แล้วเสริมมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ฟอร์มจะเข้าตาหรือเปล่า อันนี้คือในเคสนักเตะฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูนักเตะยืมนะ ดูซิว่าเราสามารถยืมนักเตะยืมที่เป็นนักเตะนอกประเทศได้หรือเปล่านะครับ นี่ถ้า search ตามยืม แล้วก็สนใจมาทีมเรานะครับ สูงสุดที่เจอก็จะเป็น 78 นะฮะ นอกประเทศ ก็ยังไม่มานะ ส่วนมากก็จะเป็นนักเตะในประเทศนะครับ ที่สนใจมา เบนเดวิสนะครับ นี่ยืมได้นะฮะ เบนเดวิสนี่นักเตะในอังกฤษนะครับ สเปอร์ ค่าเหนื่อยก็ 68,000 นะ เอามานี่บาแบกแน่ๆฮะ <laughs> อยู่กับทางด้านซาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา search เฉพาะอังกฤษก็ได้นะครับ ดูซิว่าจะมีใครบ้างพรีเมียร์ลีกนะฮะดิวิชั่น นี่นะครับ ก็สเปอร์เซาท์แฮมป์ตันวูฟนะครับ ปล่อยนะนิวคาสเซิลก็มีนะครับ เวสต์แฮมก็มีที่ปล่อยนักเตะยืมนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ถ้าใครไม่อยากซื้อก็หานักเตะยืมจากประเทศเดียวกันก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินค่าตัวนะ เสียแต่ค่าเหนื่อยก็พอนะครับ นี่แล้วแต่เราว่าชอบแบบไหนนะครับ ก็ตอนนี้ยังซื้อแค่ยืมแค่นักเตะภายในประเทศนะ นักเตะนอกประเทศยังไม่สามารถยืมได้นะครับ นี่นะฮะ ถ้าใครอยากประหยัดหน่อยก็มาลองยืมกันก่อนก็ได้นะครับ จะได้เสียแค่ค่าเหนื่อยนะ ไม่ต้องเสียค่าตัวนะครับ นักเตะบางคนก็ไม่มีหน้าไม่ตานะฮะตอนนี้ในเกมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูว่าฤดูกาลหน้านี่ผลงานผมจะเป็นยังไงบ้างนะ กับฤดูกาลที่2ในการคุมทีมนะครับ ในดิวิชั่นลีกวันนะ ดูซิว่า ฤดูกาลที่2และกับลีกวันเนี่ย พอเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยแผนการมันจะดีขึ้นไหม ฟอร์มจะดีขึ้นหรือเปล่า แล้วยังมีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าฟอร์มจะ drop ลงกว่านี้นะ แล้วก็ผมจะเสริมใครบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะให้เพื่อนรับชมนะครับจริงๆผมกะว่าโอ้โหคลิปนี้มันต้องเป็นคลิปที่ผมขึ้นแชมเปี้ยนชิพให้ได้นะกลายเป็นว่าโอ้โห รถประป่าคว่ำตั้งแต่รอบเพย์ออฟเลยนะครับ <laughs> งงมากเลยนะโอ้โหเซ็งเลยนะกูว่าจะมา โชว์ซะหน่อยนะเอ้ยทำทีมขึ้นดิวิชั่น3ปีติดเลยนะครับนี่เสียดายนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะครับ ผลงานน่าจะดีขึ้นนะครับปีนี้ เดี๋ยวต้องหาแผนการเล่นแล้วก็สไตล์การเล่นนักเตะให้เข้ากับทีมมากขึ้นกว่านี้นะครับ ดูซิว่าผลงานจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้ก็คือคลิปในการเล่นเกม Soccer Manager 2023 ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ